ซอยซอยผักกะเดากินกับหยังกะแซ่บว่าแต่ลวก <laughs> คือว่าจังสั่นเนาะเนาะเอาสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่วีดากอนเล่าได้สะเดามันมาต้นหนึ่งจากงานกาชาดพะนาวาเพิ่นก็เลยสิมาปลูกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับเป็นจังไดนี่เอาผมเบิ่งพาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเริ่มต้นเราสิขุดหลุมนะพี่น้องเลิกประมาณกว้างเลิกห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรครับพี่น้องหลังจากนั้นแล้วเราก็สินำขี้หมูหมัก อ่ามาโรยใส่ปากหลุมซะก่อนแล้วก็สิใส่บักจอบักจบบ้านเฮานี่แหละครับ คลุกเคล้าขี้หมูปุ๋ยขี้หมู หรือปุ๋ยอะไรที่พี่น้องมีครับคลุกเคล้าให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่เฮ็ดจังซี่แล้วถ้าปุ๋ยมันกระจุกไปกระจุกจุดจุดใดจุดหนึ่งมันก็สิเฮ็ดให้ฮากต้นไม้ที่เฮาปลูกนี่มันสิเปื่อยเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาตายได้เด้อครับพี่น้องนี่ก่อนที่สิปลูกนี่ แกะถุงพลาสติกออกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาลงทั้งหลุมเด้มันบ่เกิดเด้อครับพี่น้องหากมันบ่ออกไปเด้ <laughs> จากนั้นแล้วก็ต้อมดินเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อใส่เงาต้นไม้จักหน่อยให้มันพื้นให้มันพุ่นมุกปุกมีกี้ขึ้นมาครับพี่น้องจากนั้นใส่บักจอบักจกสะหนาดินแต่งหน้าดินจักหน่อยให้มันกว้างออกไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเพื่อหยังว่าตีเฮ็ดเพื่อว่าให้ดินมันล้วนมันซุยมันบ่แน่นจนเกินไปเวลาหดน้ำก็ดีเวลาฝนตกมาก็ตามน้ำมันก็สิได้ซึมลงไปถึงฮากต้นไม้อย่างสะดวกสบายครับพี่น้องเอามันมีฮากหญ้าคาก็คอยดึงออกอย่าให้มันเหลือเด้เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ตีนเหยียบจักหน่อยครับพี่น้องเหยียบเฮ็ดหยังว่าตีเหยียบให้ดินมันแน่นเพื่อที่สิต้นไม้มันสิบ่โยกบ่โค่นครับบ่ค่อนครับพี่น้องเวลาเฮาหดน้ำหรือว่าฝนตกลงมานี่มันสิบ่เซบ่ล้มเหยียบหน้าดินจักหน่อยหลังจากนั้นแล้วแต่งหน้าดินให้มันกว้างๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อให้ดินมันล้วนมันซุยหญ้ามีอยู่ก็เอาออกจักหน่อยเนี่ยล่ะให้มันหน้ากว้างๆจักหน่อยสั่นดอกว่าต้นไม้เฮาก็สิได้งามครับพี่น้องเอาหญ้าเอาออกเลยนะพ่อใหญ่วีเอาออกเออจังซั่นล่ะโอ้ยเจ้าหูจักควบอยู่ตัวซั่นเนาะ เออ ฮู้จักความอยู่แล้วก็ได้เนาะ เอาคอยเอาหญ้าคาหญ้าหยังก็เอาออกซะแม่ล่ะ อืม แต่งหน้าให้มันดีๆ ต้นไม้เฮาก็สิได้งาม โอ้ย อยากกินผักกะเดาเด้เนาะ จักหน่อยนี่ไว้เต็มต้นไอ้หยะครับพี่น้อง มาขอเราเด้อ เราเป็นคนบ่ขี้ถี่ขี้แพงในพ่อใหญ่วีนี่ เอาเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมแล้วครับพี่น้อง เอาน้ำมาหด เอาน้ำมาหดให้ต้นไม้เฮางามครับ หดให้มันชุ่มไปเลยครับ ช่วงแรกๆหลังจากเฮาปลูกเรียบร้อยแล้วนี่ หลังจากหดน้ำแล้วยังบ่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเด้อครับพี่น้อง ต่อไปสิเป็นขั้นตอนสุดท้ายเฮ็ดหยัง นี่ นำฟางข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ หรือหญ้าแห้งก็ได้ หรือใบไม้ก็ได้ มาคลุมหน้าดินอ้อมๆต้นผักสะเดาเฮานี่จักหน่อยครับ อ่า เพื่อหยัง เพื่อรักษาความชุ่มชื้นครับ โอ้ย ส่ำนี้ก็จบแล้วครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เด้อ บัดนี้รอกินอย่างเดียวครับพี่น้อง เอาช่วงท้ายคลิปแล้วพี่น้อง โอ้ย อยากกินย่างปลาดุกสะเดาน้ำพริกหวานเด้อเนาะ เออ เอาจังไหนสิเบิดเวลาแล้วครับพี่น้อง ขอขอบคุณเด้อที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ให้กำลังใจครับ สวัสดีครับผม